อาการท้องผูกเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเป็นแน่ๆเลย แต่ถ้าท้องผูกเรื้อรัง นอกจากจะสร้างความรำคาญใจ ความทุกข์ทรมานให้กับคนที่เป็นแล้ว เชื่อไหมคะ มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดด้วยค่ะ ปัญหาท้องผูกจึงเป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามเลย วันนี้นะคะ นิ่มเลยมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการท้องผูก มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือไฟโตวี่ค่ะ ไฟโตวี่นะคะ มีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ ส่วนประกอบตัวแรกนะคะ ตัวไคโตซานค่ะ ไคโตซานของเรานะคะทำมาจากเปลือกหอยกระดองปูค่ะทำหน้าที่เหมือนตาข่ายค่ะ ช่วยดักจับไขมันในทางเดินอาหารกับเรา และช่วยนะคะ ลดการดูดซึมของไขมันในกระแสเลือด ช่วยควบคุมไขมัน ควบคุมน้ำหนักค่ะ ส่วนประกอบต่อมานะคะ ก็คือสารสกัดจากต้นอัลฟาฟาค่ะ สารสกัดจากต้นอัลฟาฟานะคะ มีหน้าที่ในการดูดซับและขจัดสารพิษในกระแสเลือดและในร่างกายเราค่ะ และยังช่วยนะคะ ลดสารพิษตกค้างในผิวหนังของเราด้วยค่ะทำให้เลือดเราสะอาด และก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ ก็คือไซเลียมฮักค่ะ ไซเลียมฮักค่ะ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มกากใยอาหารค่ะ และตัวไซเลียมฮักนะคะ ยังสามารถดูดน้ำและพองตัวได้ถึง ยี่สิบห้า เท่า ทำให้อิ่มนาน และทำให้เราไม่หิวด้วยค่ะ ส่วนประกอบต่อมาก็คือผงกัวกัมค่ะ ผงกัวกัมนะคะ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ ช่วยทำให้เราอิ่มนานนะคะ และทำให้เราไม่หิวด้วยค่ะ ส่วนประกอบต่อมานะคะก็คือ ผงต้นข้าวสาลีอ่อนค่ะ ผงต้นข้าวสาลีอ่อนนะคะ อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์ วิตามิน และกรดอะมิโนค่ะ ช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษนะคะ ในร่างกาย และยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะ และยังมีส่วนประกอบอีกมากมายเลยนะคะ ที่อยู่ในไฟโตวี่ ไม่ว่าจะเป็นผงสับปะรด ผงสตรอเบอรี่ ผงราสเบอรี่ ผงบลูเบอรี่ ผงต่างๆเหล่านี้นะคะ สามารถช่วยเพิ่มวิตามินนะคะ ช่วยบำรุงในเรื่องของสายตาและผิวพรรณให้กับเราได้ด้วย และยังช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะ ไฟโตวี่เหมาะกับทุกคนนะคะที่รักสุขภาพค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ เพิ่มการขับถ่ายค่ะ เพิ่มกากใยอาหารนะคะ และส่งเสริมจุลินทรีย์ดีในร่างกายค่ะ และยังช่วยนะคะ ลดสารพิษค่ะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของอาการอ่อนเพลียนะคะ เหนื่อยง่าย มีกลิ่นปาก มีกลิ่นตัวนะคะ และยังช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไฟโตวี่ของเรานะคะ ยังมีรสชาติกีวีนะคะ รสชาติอร่อยกินง่ายด้วยค่ะ วิธีการกินไฟโตวี่ค่ะ หนึ่งซองนะคะ ผสมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ และเพื่อให้ไฟเบอร์ในไฟโตวี่นะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดนะคะ กินน้ำเปล่าเพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะคะ ทุกวันก่อนนอนนะคะ ตอนเช้านะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงออกฤทธิ์เลยค่ะ ให้ไฟโตวี่ดีท็อกซ์ช่วยดูแลระบบขับถ่ายของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ